สวัสดีค่ะ พี่นุ่นราชารถบ้านนะคะ วันนี้พี่ก็มีโปรโมชั่นใหม่ๆนะคะ มาแนะนำให้เลยโปรโมชั่นใหม่ในเดือนกันยายนนี้ก็คือสำหรับรถเก๋งทุกคันนะคะ เพียงแค่ลูกค้านะคะอายุ 20 ปีขึ้นไป ไม่มีเครดิตติดแท็กซิ่ง เป็นพนักงานบริษัทมีสลิปเงินเดือนนะคะ พี่บอกเลยว่าสามารถจัดได้เต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยค่ะ ที่จอดอยู่ขอเพียงมีรายได้ 2 เท่าของค่างวดรถเลยนะคะ จบเลยค่ะ เดี๋ยวพี่พาไปดูคันแรกนะคะ อ่ะคันแรกจะเป็น Honda Civic นะคะ ตัวนี้ 2016 นะ ตัว EL ราคาอยู่ที่ 679,000 บาท ก็เพียงลูกค้ามีสลิปเงินเดือนก็สามารถจัดได้เต็มและโปรโมชั่นในเดือนนี้นะคะ ขอแทรกนิดนึงสำหรับลูกค้าที่มีสลิปเงินเดือนมาออกรถกับทางเต็นท์นะคะ ภายในเดือนนี้ ทางร้านมีเงินทำทุนให้ทันทีเลย คันละ 10,000 บาทเลยค่ะ เต็นท์พี่นะคะ เต็นท์ราชารถบ้านนะ อยู่โคราชเส้นหลังตลาดเซฟวันอยากออกรถนะคะ สามารถปรึกษามาได้ที่เบอร์ 087-779-7744 นะคะ สายด่วนเน้นโทรมาได้เลยนะ อ่ะ มาดูรถกันต่อ สำหรับคันนี้ก็เป็น Honda Jazz GK นะคะ คันนี้ปี 2016 นะ เป็นตัว SV ก็มีสลิปเงินเดือนอายุ 20 ติดแท็กซิ่ง รายได้ 2 เท่า ไม่ต้องใช้คนค้ำจัดได้เต็มฟรีดาวน์เลย มาดูเลยค่ะ วันนี้เอากองทัพเก๋งซิ่งมาให้ชมในส่วนของคันนี้นะคะ ก็เหมือนเดิม อายุ 20 ติดแท็กซิ่งไม่มีเครดิตก็สามารถจัดได้เต็ม แต่คันนี้จะมีค่าใช้จ่ายในการออกรถเพียง 9,000 บาทเท่านั้น เพราะคันนี้นะคะ ทางร้านที่ใส่ฝากระโปรงคาร์บอนชุดแต่งนะคะ ดิฟงดิฟฟี่ พร้อมกับฟิล์มซิ่งคือแต่งให้ครบหมดเลย มาดูคันนี้อีกคันค่ะ คันนี้ก็จะเป็น Honda Civic นะคะ คันนี้เป็น Honda Civic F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  D F D F D ลืม ตัวนี้เป็นตัวปี 2010.11 ก็จัดได้เต็ม เพียงลูกค้ามีสลิปเงินเดือน ติดแท็กซิ่งมา แค่นั้นแหละค่ะ คนค้ำก็ไม่ต้องใช้จบเลย คันนี้ก็จะเป็น Honda Jazz GE ปี 08 นะคะเอ้ย09 ค่ะ คันนี้ยอดเต็มเหมือนกัน และในส่วนของคันนี้นะคะ Mazda 2 2 คันนี้นะ จะเป็น Mazda 2 ปี 12 นะ ตัวสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ราคา 279,000 บาท ก็เพียงมีสลิปเงินเดือน อายุ 20 ติดแท็กซิ่ง ไม่ต้องใช้คนค้ำจัดได้เต็มนะคะ ตรงนี้และอย่าลืมนะคะสำหรับโปรโมชั่นในเดือนกันยานะ เพียงลูกค้านะคะ มีสลิปเงินเดือนมาออกรถกับทางร้าน แล้วก็ เป็นพนักงานบริษัทเนี่ยค่ะ ก็คือทางร้านอ่ะจะมีเงินทำทุนแถมให้ทันทีเลยค่ะ 10,000 บาททุกคัน วันนี้พี่เอาเก๋งซิ่งมาฝากนะคะ ใครติดตามอยู่ก็ฝากร้านเนี่ยนะคะ เต็นท์ราชารถบ้านเลยค่ะ